ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายต้องขึ้นคอมโกรธกัน
บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาคอฟฟี่ ตอนวิชาประยุกต์
พี่ครับผมสั่งกาแฟเดี๋ยวพี่ ลาเต้อีกสามแก้วพี่
ลาเต้สามแก้วนะครับ
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวสามแก้วเลยเหรอ
เออมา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 เอากาแฟมาได้เลย
พี่กินไปเยอะแล้วนะ
ชอบร้านนี้มากเลย
Southern Coffee กาแฟชั้นดีสองสายพันธุ์ครับผม
โอ้ยเฉียบ
อ๋อ ไม่เหรอ โอ้ยอร่อยจริงๆเว้ย โอ้ย ชอบ
แก้วนี้นี่ Southern ดูแล้วเป็นเสียงแมว
เป็นเล่นนะ
จริงๆเมียวเมียว อย่างนี้สิ
อะไรนั่นมันเสียงเป็ด มึงอย่าส่งส่งมั่วจังเลยเนี่ย
แก้วนี้ดูดแล้วเป็นเสียงติ๊กชีโร่
จริงป่ะเนี่ย
จริง
ๆนี่มันจะเป็นไปได้เหรอครับคุณลูกค้า
เอาไปเปลี่ยนให้หน่อยเอาไปเปลี่ยนแก้วหน่อย
เดี๋ยวไม่เล่นมุกอ่ะเล่นมุกก่อน
ดูดแล้วเป็นเสียงพี่ติ๊กชีโร่
จริงป่ะเนี่ย
ฟ้ายังมีหมด
นี่ แก้วนี้ครับ Southern Coffee ดูดแล้วเป็นเสียงพี่ก๊อตจักรพันธ์
จริงป่ะครับๆไม่เชื่อ
จริง แต่ไม่เป็นไรไม่เชื่อไม่เป็นไร
เอาเชื่อเชื่อให้เขาเล่น
มึงไม่เชื่อ ลองดูดดูพี่ก๊อตจักรพันธ์
แค่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
แค่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
แห้งมากเลย
คอแห้งคอแห้ง ไกลละ
เอาไปกินทั้งแก้วไป
เฮ้ยไม่ได้อะ
ไอ้นุ้ยมึงดูเอง
ไอ้นุ้ยมึงต้องดูกูเล่น
พี่
ว่าไงหนูเล็ก
วันนี้เรานัดมาติว
มาติวอะไรวะ
ประยุกต์จินตลีลา
ยังไงหนู
เกี่ยวกับการแบบว่ามโนราร้องร้องมโนราเป็นภาษาจีนไง
มันได้เหรอ
ได้นี่พี่มีพี่เขามาติวให้
เอางี้นะหนูเล็กมโนราต้องมีพื้นฐานถ้าพี่ร้องมโนราหนูต่อได้ไหม
ต่อได้
อ้าวยืนเลยยืนเลย มโนเอ้ยมโนรา มโนเอ้ยมโนราเอามือจับนา
โนรายังเชย
มโนเอ้ยมโนแรนมโนเอ้ยมโนแรนเอามือจับแขน
โนรายังเชย
มโนเอ้ยมโนรมมโนเอ้ยมโนรมเอามือจับนม
โนราไม่เชย
มโนเอ้ยมโนลา
โอ้ย
มโนเอ้ยมโนลาเอามือจับ
โนเอ้ยมโนรูดมโนเอ้ยมโนรูดเอามือจับ
โอเค ถือว่าไม่มีการถ่ายทำแล้วกัน มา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 
เ
เพื่อนเอามามา
อ่าสวัสดีน้องๆทุกคน
พี่สวัสดี
แนะนำตัวนะพี่นุ้ยพี่นุ้ย
พี่นุ้ยไหนครับเนี่ย
พี่นุ้ยเรียนปีสี่อยู่ธรรมศาสตร์วันเสาร์เดือนสี่ปีมะเสงพี่ก็จะจบละ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้น
ชีวิตมันสับสน
สับสนขนาดไหน
สุ่มเสี่ยง
เออ
มีตังอยู่ประมาณสี่สิบ
สี่สิบแล้วพี่ไปซื้ออะไร
สลากออมสินสองเสี้ยว
แล้วถูกไหม
รางวัลที่สอง
เท่าไหร่
ได้เงินสี่แสน
แล้วไปทำอะไรพี่
ไปทำสวนส้มอยู่บางซ่อน
โอ้โหกิจการดีไหม
ถามซอกแซกนี่
แล้วพี่ชื่ออะไร
เฮ้ยพี่ชื่อฟัง
แฟรงค์คุณแม่คุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่ชื่อหีบ
นามสกุล
เหินหาว
บ้านอยู่
หัวหิน
มีอาชีพ
หาหอย
วันนั้นหาได้เยอะไหม
วันนั้นหาหอยได้ห้าหกหาบ
แล้วไปทำอะไร
เอาหอยไปวางไว้บนหิ้ง
แล้วหิ้งเป็นไง
หิ้ง
อ้าวแล้วทำยังไงอะ
โอ้ยแม่ตกใจ
เออ
เอาหอยไปทิ้งก้นเหว
อ่าฮะ
เออผมไปยืนปากเหวหินสิ
แล้วทำยังไงอะ
หัวแม่ห้อยเอาผ้าถุงหล่นมาคลุมหัว
หอย
ก็เห็น
เห็นอะไร
เห็นหอยเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อมาดูตลกจ้ะ ฉันมาดูตลกจ้ะ
เอาน้อง
ๆเอามามามา
เอานี่ชื่ออะไรเนี่ย
จอร์จ
จอร์จหวานเจี๊ยบ
จอร์จฟอสเผ็ด
ไม่เกี่ยวกูนะไปเลย
เอาทำไมอ่ะพี่
จอร์จจอร์จเผ็ด
ทำไมอ่ะ
เอางี้ภาษาไทยเนี่ยน้องๆยังไม่ค่อยเก่งใช่ไหมเอางี้
พี่พี่
อยากย้ายที่ยืนว่ะ
พี่สอนภาษาไทย
จะสอนแล้วพวกผมนะฮะ
แต่ไม่ได้สอนกอไก่ถึงออนฮุกเอาคำเข้าไปใส่เลย
อ่ามา
ภาษาไทยที่ผมเก่งมากคำยากๆผมพูดได้หมด
อ้าวงั้นหนูเอาคำนี้ไป
ยากๆบอกมาเลย
เอ่อไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้แต่แต่ดูแต่
เอาไปยืนซ้อมตรงโน้น
ครับผม
ของหนูเอาคำนี้ไปเห็นหมอนลอยมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
เห็นหมอนลอยมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
เอาไปยืนซ้อมตรงโน้นโอเคของหนูคำนี้ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ไปยืนซ้อม
โอเคเก่งมากเฮ้ยเก่งเว้ย
อ่ะส่วนคุณเอาคำนี้ไป
ว่า
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นเปิดประตูบิด ลองเล่นดูหยอกหยอกหยอก
ได้ได้เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เร็ว เร็วอีก
ไม้แต่แต่ลู
ของกู
ของใครของมันเฮ้ยไปยืนซ้อม
เช้าเปิดเย็นปิด
อ่าของนี่เอาคำง่ายๆไป
อะไร
เอาเด็ดดอกจำปีเสียบหูปุ๊
เด็ดดอกจำปีเสียบหูปุ๊
แค่นั้นเอง
ครับผม
โอเคไหนพูดเร็วๆดิ
เด็ดดอกจำปีเสียบหูปุ๊
โอเคอ่ะยืนเข้าแถวของเราอะไรนะ
ไม้แต่แต่ดูแต่
หมอนลอยมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ทหารบกถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เด็ดดอกจำปีเสียบปุ๊
โอเคเริ่มจากนี่ก่อนเลยเอา
ไม้แต่แต่
เด็ดแหกแหกดูปุ๊
หมอนลอยมาว่าย
น้ำไปถอนอีปุ๊
ทหารบกถือปูนแบกปูนไปโบก
โบกปุ๊
เช้าเปิดประตูโบสถ์
ยินปิดประตูปุ๊
ไม้แหกแตะ
แหกดูลุยปุ๊
เท้าเปิด
ตูโบสถ์เป็นปิดประตูปุ๊
เห็นหมอนลอยมา
ว่ายน้ำไปถอนปุ๊
ฐานบกถือปืน
แบกปูนโบกปุ๊
ไม้ขัดแตะ
แหกดูลุยปุ๊
หมอนลอยน้ำมา
ว่ายน้ำไปถอนปุ๊ ถอนปุ๊อะไรวนวนเนี่ยฮะ
เออตกลงนี่มาติววิชาอะไรกันล่ะคะเนี่ยวุ่นวายจริงๆ
คิดนิดนึงสิคิดนิดนึงสิคิดถึงฉันนิดนึงใครเขาดึง